การใช้งานปึ๊บ เสียบที่ขั้วบวกแล้วก็ตามด้วยขั้วลบเข้าที่แบตเตอรี่ปึ๊บหลังจากนั้นก็เครื่องก็จะติดขึ้นมา แล้วก็เราก็กด enter นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็จะมีสองฟังก์ชันให้เลือกคือแบต นะฮะฟังก์ชันแบตอันแรกนี่ก็คือการทดสอบ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดเรากด ลูกศรขึ้นลงด้านซ้ายขวาเนี่ยก็จะเลือกได้2โหมดก็คือแบตและก็อีกโหมดนึงก็คือ System System นี่คือการทดสอบระบบ Start และก็ระบบการชาร์จไฟนะครับ เรามาดูที่ฟังก์ชันแรกก็คือแบตนะฮะการทดสอบแบตเตอรี่เรากด Enter เข้าไปปุ๊บ หน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเลือกชนิดของแบตที่เราต้องการทำการทดสอบนะฮะ จะมีอยู่2ตัวให้เลือกก็คือ SLI และ SEAL Seal ตัว SLI ก็คือแบตแบบเติมน้ำกลั่นนะครับส่วน Seal นี่คือจะพวกแบตแห้งนะฮะ ในกรณีรถตัวอย่างตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็นแบตแบบ SLI ก็คือแบตแบบเติมน้ำกลั่นนะครับเรากดเลือกชนิดแบตเข้าไปกด Enter ครับปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเป็น ในส่วนของการเลือกมาตรฐานที่เราต้องการทดสอบนะครับก็จะมี SAE CA EN IEC DIN ก็จะเป็นมาตรฐานของแต่ละประเทศนะครับที่เราต้องการทำการทดสอบ ในครั้งนี้เนี่ยเราใช้มาตรฐานของ SAE เป็นมาตรฐานของอเมริกานะครับ เรากด Enter เข้าไปปุ๊บ หน้าจอต่อมาเนี่ยก็คือเป็นหน้าจอป้อนค่า CCA นะครับมาตรฐานที่ระบุไว้ในแบตที่เราต้องการทำการทดสอบนะครับในกรณีนี้เนี่ยแบตลูกนี้เนี่ยระบุค่า CCA ไว้ที่600นะครับก็จะมี เรากดซ้ายกดถ้าเกิดกดขวานี่จะเป็นการลดค่า กดซ้ายเราก็จะเพิ่มค่าขึ้นมาที่600เมื่อเราได้ป้อนค่า CCA ที่ระบุในแบตลูกนี้แล้วเนี่ย เราก็กด Enter ครับเพื่อทำการ ทดสอบแบตเตอรี่ เครื่องก็จะประมวลผลออกมานะฮะ ว่าแบตเตอรี่ เป็นอย่างไรนะฮะเมื่อถ้าเกิด แบตเตอรี่ไฟแสดงสถานะสีเขียวก็หมายความว่าแบตเตอรี่ดีแล้วก็เก็บไฟอยู่นะฮะแต่ในกรณีนี้เนี่ย ไฟขึ้น2ดวงหมายความว่าแบตเตอรี่ ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าไฟอ่อนอาจจะต้องนำไปชาร์จไฟ นะครับ ค่า CCA ที่วัดได้นะตอนนี้คือ654ก็มากกว่ามาตรฐานนะครับก็สูงกว่ามาตรฐานก็เป็นเรื่องที่ดีครับจะทำให้การสตาร์ท ไฟที่ใช้ในการสตาร์ทเนี่ยทำให้สตาร์ทได้ดีนะฮะ โอเคแล้วก็กด enter นะครับ ก็จบขั้นตอนการ ทดสอบแบตเตอรี่ ฟังก์ชันที่ 2 ครับ เรากด enter ปุ๊บ แล้วก็เราเลือกไปที่ System นะครับทำการทดสอบระบบ นะฮะ เรากด enter เข้าไป ต่อมาเนี่ยก็คือ เป็นการทดสอบ crank นะฮะ crank ก็คือการทดสอบแรงดันไฟต่ำสุดเมื่อทำการสตาร์ทนะครับ เวลาเราทำการสตาร์ทเนี่ยรถจะดึงไฟจากแบตเตอรี่แรงดันไปนะฮะ ตัวนี้เนี่ยทดสอบว่าระบบสตาร์ทเราเป็นอย่างไรนะครับ เรากด enter ครับ ก่อนสตาร์ทเรากด enter ก่อนทีนึงนะฮะ ตอนนี้ สตาร์ทเลยปุ๊บ หลังจากทำการสตาร์ทนะครับ จะเห็นได้ว่าแรงดันไฟจาก 12 นะฮะ ก็จะตกลงไปอยู่ที่ 9 นะครับ ซึ่งก็จะแสดงไฟสถานะ ออกมานะฮะ สีเขียวนี่ก็หมายความว่าระบบสตาร์ทไม่มีปัญหานะครับ ระบบสตาร์ทปกตินะฮะ แต่ว่าถ้ากรณีขึ้นสีเหลืองเนี่ย ก็แปลว่าระบบสตาร์ทอ่อนกำลังนะฮะ อาจจะมีเรื่องของความแน่นของสายไฟขั้วต่อต่างๆเนี่ยทำให้ระบบสตาร์ทอ่อนกำลังได้นะฮะสีเหลือง แต่ถ้าเกิดขึ้นสีแดงเนี่ยแปลว่าระบบสตาร์ทมีปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดจากขั้ว การเดินสายไฟนะฮะมีขาดมีหลุดจากจุดข้อต่อต่างๆ แล้วก็ มอเตอร์สตาร์ทมีปัญหาอาจจะเสียนะครับ กด enter เข้าไปปุ๊บ นะฮะ เครื่องก็จะแสดงไฟสถานะ 3 ดวงอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็บอกว่าแรงดันไฟณตอนนี้เนี่ยในการชาร์จไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยไฟขึ้นสีเขียวก็แสดงสถานะว่าไฟชาร์จที่มาจากไดชาร์จเนี่ย ชาร์จทำการชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่นะเป็นปกตินะฮะค่าปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 13.2 ถึงประมาณ 14.6 นะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อ สถานะไฟสถานะแสดงขึ้นที่สีเหลืองเนี่ย แสดงว่าไฟที่มาจากไดชาร์จทำการชาร์จแบตเข้าสู่แบตเนี่ยน้อยกว่าปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาได้ทำให้เกิด ตัวแบตเนี่ยมีคราบขาวเกิดขึ้นเกิดตะกรันขึ้น แล้วก็ทำให้แบตเสื่อมสภาพได้เร็วนะฮะ แต่ถ้าเกิดไฟแสดงสถานะขึ้นสีแดง แปลว่าไดชาร์จเนี่ยจ่ายไฟมาชาร์จเนี่ยให้กับแบตเตอรี่เนี่ยมากกว่าปกติ หรือไฟเกินนั่นเองนะฮะจะทำให้น้ำกลั่นเนี่ยเกิดการระเหยเป็นก๊าซนะฮะทำให้น้ำกลั่นระดับน้ำกลั่นเนี่ยลดลง ตัวเลขก็จะมากกว่า 14.6 ค่าที่ขึ้นบนหน้าจอนะฮะ อันนี้ก็คือปกติ แล้วก็จะกด enter นะครับ ก็จะเป็นการจบการทำงานทดสอบครับ